เขียว
ต้มถั่วเขียวมาถวายนะคะ
ชอบต้มถั่วเขียวหวานหวาน
จ้า
รู้แล้ว โอ้ยตัวใหญ่ปวดเข่า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ถึงเวลา
มีอะไร
พอดีว่า จะให้ท่าน
พอดีก็
ดี
ดีแล้ว
ยังค่ะ หรือว่าไอ้คนที่โกงไปอะค่ะจะให้ท่านแปะอือช่วยติดตามดลใจให้เขาเอาเงินมาคืนหนู เอารูปหน้าตามันมาด้วย
กลัว กะ
กลัว ถูกตี
ห้า
จะ
ให้
ให้
ตาม
ไป
ยังไง
แค่ไปดลใจให้เขาคิดเอาเงินคืนเราอะค่ะ คนนี้นะคะคนนี้อันนี้หนูนะ คนนี้แต่ว่ามันใส่แว่นตา นี่เนี่ยคนนี้ค่ะคนนี้
เจ็บไหมพี่
คนนี้ค่ะคนนี้หน้าตาเป็น
แล้วมันราคาเท่าไหร่
นี่นะคะนี่
นี่น่าจะวง
คนนี้นี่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  นี่ค่ะ
ใช่
นี่ค่ะ
ถ้าทำเป็นร้านอาหาร
ชื่อนี้ นี่เอาบัตรประชาชนมาด้วยค่ะ มีบัตรประชาชนด้วยค่ะมีบัตรประชาชนด้วย
ตา
ตาบอด
ตาบอด
อ๋อ
ตา
ใส่แว่นตาค่ะ อย่างคนนี้ค่ะชื่อบริษัท เนี่ยค่ะ ชื่อบริษัทนี้ค่ะ
น่าจะว่า พรุ่งนี้ต้อง ที่โทรมา
ไม่ใช่หนูนะ
รักกันดี
ไม่ค่ะเขามากอดหนูเฉยๆ ตอนเมื่อก่อนก็ไปด้วยกันรักกันอยู่แต่พอ เขาโกงหนูก็ไม่รักกัน เกลียดกัน
ขอความช่วยเหลือนะ
ขอความช่วยเหลือ
หัวเขียวทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันเลยนะ ไม่ไหว ไม่ไหว
ปีอะไร
หนูเหรอคะปีเถาะค่ะ
จะ ว่า ข้า ปาก
ปาก
หมา
หมา
ไหม
ไหม
ไม่ว่า
ไม่ว่าค่ะรับได้ค่ะ รับได้และรับฟัง
จากนี้ ไป8 เดือน
เดือน
จะ
ลำบาก
ลำบาก อยู่
อยู่
นะ
นะ
8 เดือนเดือนเลย หัว
หัวเราะ
เราะ
หัวเราะสิ
หัวเราะ
สิจะลำบากด้วย
ใช้ลำบาก
จะลำบากก็หัวร้อนอ่ะ
หัวเราะ
หัวเราะ
แล้วจะ
แล้วจะ
พูดต่อ
พูดต่อ
อ๋อค่ะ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 
แล้ว
แล้วจะ
จะ เริ่มดี
เลิกดี
พอ
พอ
เจีย
เจีย
เจียหัว
นะ
เจีย
เจียหัว
เจียวหัว
หัว
ปี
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 แพะ
หน้า
ปี โสม
โคมอีกรอบ
อีกรอบปีหน้าโสมอีกรอบ
ปีชง
ปีหน้าชงใช่ไหมแล้วก็ปีอะไร
พี่ถอค่ะ
เต็มเต็ม
หลูถังสองอ่ะเต็มเต็ม
กากเลือด
ชงเต็มเต็ม ไม่เป็นไรเป็นลูกศิษย์อากง
ถ้านั้น
หัว
หัวเราะ
เราะ
หัวเราะ
สู้
สู้
มันต้องสู้ค่ะ
แล้ว
แล้วค่ะ
ข้า
จะ
จะ
เชียร์
เชียร์
อยู่
อยู่ ห่างห่าง
ห่างห่าง
ไม่เชียร์ห่างๆได้ไหมคะ
เอาใกล้ๆเลย
เอาแบบว่าผลักดันเลยอ่ะ
ร้อน
ร้อน
ใกล้แล้วร้อน
อ๋ออยู่ใกล้แล้วร้อน ก็ห่างๆแค่นี้ก็ได้ไม่ต้องใกล้
ขำ
คำแม่
แม่
แล้วจะมีวิธีอะไรคะทำให้
ไหมคำแม่ไหม
ขำแม่ไหม แต่แม่ขำไม่ออก อายุ
อายุ ยัน
ยืน
ยืน
นะ
นะลูก
ลูก เอง
เอง
ยังเด็กอยู่ครับ
หัว
หัว
เราะ
เราะ
หัวเราะ
ลูกหัวเราะ อ๋อลูกหัวเราะดีอายุยืน
เอง
เอง
ก็
ก็
หัว
หัวเราะ
เราะ สิ
หัวเราะทุกวันค่ะคือปากมันหัวเราะนะแต่ใจมันร้องไห้ ยิ่งอีก8 เดือนอุ้ยแค่นี้ก็หนักแล้วค่ะแปะอี
ก็ ว่าง วาง ก็เบา ระวางก็เบา
ที่ตอนนี้เขาก็บอกเขากำลังจะต้องใช้หนี้เขาอีกประมาณ ล้านเท่าไหร่นะ
ทำ
ประมาณล้านกว่าบาทใช่ไหม
ทำ
เขาจะต้องใช้หนี้เขาประมาณเจ็ดแปะบวกบวกก็เลยเก็กซิมไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหนอยู่ตอนนี้
ทำ
ทำ
ตน ให้ ดี ตั้งใจ พอ พอศรัทธา พอศรัทธาทำดี
อะไรนะพี่
ผ่าน นะ
พอศรัทธาทำดีผ่าน
ก็ไม่เคยทำไม่ดี
พอทำดีศรัทธา ผ่าน
มีศรัทธา
มีศรัทธา
แล้วก็ผ่าน
แล้วก็จะผ่าน
ไปได้ด้วยดี
ไปได้ดี เฮ้ยหลง
ลบค่ะ
ไม่ได้หลบครับ
ปวดขา เหรอ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ก็ กับ หัว
โอ้
มือ
เอาหัวตั้งเอาขาขึ้นมา
ยืน แทนขาสิ
โอ้โหทำไม่ได้แล้วครับ
แล้วจะทำยังไงให้หนักเป็นเบาอะคะ
เบา
เบา
จะทำให้ เบา แบ่งเบา ไม่รู้สึก
ถามพระอาจารย์
ทำ ปกติ
ปกติ
จะ เบา
ยิ่งดิ้นก็ยิ่งเหนื่อย
ปล่อยมัน
ปล่อยมัน มันไม่กล้ายึดเราหรอก แบงค์มันก็กลัวเราหนีจะตายอยู่แล้ว
เออ
เออ
แบงค์มันกลัวเรานะมันก็ขู่เราถึงเวลาไม่มีจะเอาไง มันก็ไปฟ้องเราหรอกเพราะเขาก็ต้องการให้เราเอาเงินไปให้เขาแหละ
คน ที่จะให้
ไล่ผี ไล่ผี
ไล่
ไล่ผีใช่
นั้น
นะ
นะ
เอา
เอา
ประ
ปะ
ทัด
นะ
มา
มา
ด้วยเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ด้วย
1,000ก็พอ นะวันนั้นดังไหมตกใจไหมตก
ชอบ
ไม่ตกใจเหรอเมื่อวานไม่ตกใจเลย
ไม่ชอบ
ชอบเลยนะ อุ๊ยจุดกลางคืนไม่ได้นะ
ชอบชอบเสียงเพลงไหมคะ
จุดกลางคืนไม่ได้นะ
ที่เล่นดนตรี เด็กๆเล่นดนตรี
เอาเด็กๆมาเล่นดนตรีแทน
ก็ม
ก็
ได้ไหม
า
มา
ถวาย
ถวาย
กลางวัน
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 สิ
สิ
สิถวายกลางวันสำคัญ
ว่า
ว่ายังไงเจ๊
ไง เจ๊
แสดงว่าไอ้คนโกงก็ปล่อยให้มันโกงไปเหรอคะทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ
ช่วยเขาหน่อยนะแต่นี่ สงสารเขาเถอะ
เต้า
เต้า
จี้ หา
หาไม่ยุ่ง ยัง
ยัง
ไม่
ไม่
ยุ่ง
ยุ่ง
ข้า
ถ้า
จะ
อย่า
กล้า
หรือ
มันเป็นกรรมของเจ้าเนี่ย
มันเป็นกรรมเหรอคะมันจองร้านจองผ่านหนูรู้ว่า
ไม่ใช่เจ้า
ไม่
ไม่
อ่ะไม่
ยุ่งท่านขอไม่ยุ่งครับ
ไม่ยุ่ง ใจเย็นๆใจเย็นๆท่านบอกให้ปล่อยวางเดี๋ยวอะไรดีๆก็จะมาเอง ต้องใจเย็น
แต่
เล่นละเล่นละเล่นละ
โอ้ยทำไงดี
กินหอมไหมกินหอมไหม
ไม่
อ๋อใช่เด็กเด็กไม่ชอบเหล้าเหรอ น้ำแดงก็ไม่เอา เก๊กฮวยดีไหมครับเก๊กฮวย
มีชาขาวค่ะ
ไม่
กิน
กินกินเก๊กฮวยกินครับ
อ้าวรู้แล้วต่อไป ชงเก๊กฮวยบ้าง
ดื้อ
คิ้ว
คิว
เป็น อะไร เอา ตอบเร็ว
มี
มี
สอง
สอง แชร์
อุ้ยว่าสับปิดแล้วนะเนี่ย
มัน เหมือน
เหมือน จริง ไม่ใช่จริงจุก
จิ้งจก เป็นเทรนใหม่ครับคิ้วสองหางครับเทรนใหม่
คิว
ใช่ครับเป็นเทรนใหม่
อ้าว ไม่ใช่
นะคะอะไรก็ต้องเขียนระดา
โอ้โห
เนี่ยเก๊กฮวยขาว
คิ้วนะ
เก๊กฮวย ดีไหมดีไหม
ได้ไหมครับ เมา
ห้าง
เหมาห้าง
ไม่ใช่ครับมาโจ้
ห้าง หาง
หาง
หางโจว
โจ้
โจ
อ๋อหางโจวเก๊กฮวยหางโจวดีไหมครับ
ดี
นี่
เอาเลยโชค
ถวายได้เลย
ถวาย
ถวาย
จัดให้
ไว้
อืม
จัดให้
ฮะ
น้ำเก๊กฮวยอ๋อท่าน
หมด
อะไรนะ
ยัง เจ๊
ไม่ชอบ
ทำอะไรดีแต่แนะนำ
เก๊กฮวยเก๊กฮวยเก๊กฮวย
อ๋อ
ท่านตาอี
ถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็ไม่ชอบอ่ะดิ
เก๊กฮวย
ชอบกินหวานหวานอยู่แล้ว
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
เก๊กฮวยชา เอาอัดเข้าไปเหรอ
หอม
หอมอ๋อรู้แล้วท่านเป็นเด็กชอบกินพริกฮวย
ผมยังได้กลิ่นเลย หอม
ท่านชอบกินเก๊กฮวยหังโจวเก๊กฮวยหังโจว
มาใกล้ๆ ไม่ ว่ามา
ว่ามาอ๋อ
อ๋อ แต่อีแนะนำหน่อยว่าจะทำอะไรเพิ่มดีถ้าเกิดว่าไม่ให้มันแบบว่าเลวร้ายมากอะค่ะแบบลำบากมากอีก8 เดือนน่ะอีก8 เดือนน่ะจะไม่เหนื่อย
8 เดือนแล้วพร้อมปีหน้าหรือเปล่า
8 เดือน ตุลา
แต่อีครับ
สวดมนต์
สวดมนต์
บ่วงฮุก
ไหว้
ไหว้พระ
พระ
ทุกวัน
รักษาศีล
รักษาศีล
ผมไม่เคยผิดศีลใคร จริง ไม่โปไม่ฆ่าสัตว์ไม่พูดโกหกนะคะแต่ว่าพูดเกินไป
ไร้สาระ
ไร้สาระ
ไร้สาระก็ไม่ได้
จริงค่ะ นี่มันขายของ
ถูก
แต่นี่ก็ช่วยเขาหน่อยเนี่ย
หนูไม่เคยโกหนูไม่เคย อันนี้เลย
สรุป
สรุป
เอาลูก
งั้นแปะอีก
ตกใจ สรุป
สรุป
ช่วยไม่ได้ก็ขอโชคเลยดีกว่า
ขอโชค
ผิดศีลอีก
อันนี้ไม่ขอ
อ่ะ
ผ่าน
หน้า
ผ่านหน้าครับท่านบอก
ขออ่างเปา
ผ่าน
ผ่านหน้า
เนี่ยเห็นไหม
ผ่านถึงเวลานั้นก็จะมีคนมาช่วยแหละ
ผ่านเหมือนเดิมนะ
ครับ
เออจริงๆแล้วคนเรามันไม่ตายหรอก
ผ่านนะ
ครับ
ดิ้นไปดิ้นมากระเดวกระเดวนั่นแหละ
มัน
มี
มี โลงมีโลง
โลง มี
มีผ้า
ผ้า
ไม่ตายหรอกคนเราอ่ะ
รถ
รถ
ส่ง
ส่ง
ฟรี
ฟรี
มีรถส่งฟรี
มีโรงมีผ้ารถ กา
กล้า ตาย
ตาย
ไหม
ไหม
ล่ะ
ไม่
เขา
เขา